เออแต่โบราณนั้นเวลาหลังจากคลอดแล้วเนี่ย หรือก่อนคลอดเนี่ย โดยมากเขาจะทำก่อนคลอด อุปกรณ์ในในเรือนเนี่ย ถ้าเป็นของโบราณจริงๆก่อนเดิมจริงๆเนี่ย ผู้เป็นสามี จะทำกระบะ ไว้ตรงกลางห้องนอนในเรือน กระบะนั้นก็ เหมือนกับทางเหนือเรียกว่าแม่จีไฟ แม่จีไฟคือเป็นกรอบไม้ข้างในถมเอาดินเหนียว เอาดินเหนียวมาละลายแล้วเอาใส่เทเข้าไปเหมือนกับปูน และตรงกลางก็มีก้อนเส้า เหมือนกับที่ ที่ตั้งหม้ออะไรอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นที่เตรียมไว้สำหรับ หญิงเมื่อคลอดแล้วจะได้อยู่ เดือนไฟ หรือว่าอยู่ไฟ ต้องมีเตาอยู่ในห้องนั้นด้วย และข้างๆเตาก็จะมีแคร่ไม้ไผ่ ที่แข็งแรงเล็กๆไม่ใหญ่พอให้ ผู้ที่ คลอดลูกใหม่ๆจะได้นอนข้างบน นอนข้างบนแคร่นั้นไม่สูงไม่สูงมาก ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบหรือห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยความสูง ก็จะอยู่ใกล้ๆนั้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ ทำจะต้องทำไว้ก่อนคลอด แต่ถ้าก่อนคลอดทำไม่ทันอาจจะหลังคลอดวันหนึ่งทำก็ก็ก็ยังทันอยู่ อันนี้เป็นอุปกรณ์อันหนึ่งแล้วก็มีหม้อต้มน้ำ มีหม้อดินสำหรับต้มน้ำ ต้มไพลต้มหัวไพลอะไรสำหรับใช้ในการ กินของ ผู้ที่หลังคลอด